สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างงานซ่อมนะครับ ตัวนี้เป็น บอร์ด พี วี หรือว่า เอ็ม พี พี ที นะครับ ก็เละเลยนะครับ เละเละตุ้มเป๊ะเลยนะ แต่ว่าในในคลิปนี้ก็จะพาทุกคนมาซ่อมเจ้าตัวนี้ครับ เจ้าตัวนี้เป็นวงจร อ่า Soft Start นะครับ ซึ่ง เละเลยนะครับ น่าจะไฟ ไฟเกินมาหรือไม่ก็เจ้าตัวรีเลย์ตัวนี้มีปัญหานะครับ ไฟก็เลยย้อนกลับ ย้อนกลับเข้ามาตรงนี้ระเบิดตุ้มเลยนะครับ เนี่ยลักษณะนี้นะ ก็ตัวเสียเยอะเหมือนกันนะครับ ทั้ง capacitor ทั้งตัวต้านทานต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวอันนี้ผมเตรียมตัวตัวใหม่แล้วนะครับ เตรียมตัวใหม่แล้ว ก็เดี๋ยวเรามาไล่วงจรกันนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ไฟไฟจะเข้ามาที่จุดนี้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์นะ จากจุดนี้นะ จุดนี้จะต่อมาจากตัวเมนบอร์ดอีกทีนึงนะครับ ก็จะส่งมาจาก ภาคจ่ายไฟ น่าจะเป็นภาคจ่ายไฟในส่วนของ แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ Switching Power Supply นะ ที่จาก ขั้วแบตมานะครับ ขั้วแบตก็จะเข้าภาคจ่ายไฟชุดที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ส่งมา หนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์ตรงนี้นะครับ ส่งมาแล้วไปตรงไหนต่อ ก็จะส่งมาจุดนี้นะครับ นี่นะ จุดนี้เป็นเป็นบวกนะ อ่า เป็นบวกนะครับ จากนั้นก็จะวิ่งผ่านไดโอด ไดโอดตัวนี้นะครับ เนี่ย ไดโอดตัวนี้นะ วิ่งเข้าไดโอดตัวนี้นะครับ เดี๋ยวนะ เนี่ย ก็จะวิ่งเข้าไดโอดตัวนี้นะครับ แล้วก็ข้ามมาที่ไดโอดตัวนี้ ตัวนี้ก็ข้ามไปได้แล้วนะครับ แล้วอยู่ตรงนี้ต่อนะ จากนั้นครับก็จะวิ่ง วิ่งมาเข้าที่หม้อแปลง ตัวนี้คือหม้อแปลงนะ เป็นหม้อแปลง switching ที่อยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ อ่า โดยประมาณนี้นะ เนี่ย วิ่งเข้าอย่างนี้นะครับ วิ่งเข้าขาไหนเราก็วัดดูครับ อ่า วิ่งเข้าขานี้ ผมไม่แน่ใจว่าขาที่ไหนอ่ะ เป็นขาที่หนึ่งแล้วกัน มีขีดด้านนี้ ขาที่หนึ่ง ขาที่สอง ขาที่สาม ขาที่สี่นะครับ วิ่งเข้าขาที่หนึ่งนะครับ ออกนะครับ เวลาเขาออกเขาก็จะออกจากขดนี้ วิ่งเข้าตรงนี้นะครับ ออกขดไหนไม่รู้นะ เราไม่รู้ตรงนี้ เรา เราไม่ได้วัดตรงนี้นะครับ เราก็มาดูที่ออกมาปั๊บเนี่ยก็จะเข้าที่เจ้าตัว power MOSFET นะครับ ตัวนี้นะ เข้าขากลางตรงนี้ ขากลางตรงนี้เลยครับ ซึ่งขากลางก็คือขานี้ เราก็วัดตรงนี้เลยนะครับ เนี่ย ขาที่สาม หนึ่ง สอง สาม เข้าขาหนึ่ง แล้วก็ขดขดมาออกขาสามนะครับ อ่า ประมาณนี้ ส่วนตรงกลางก็อาจจะต่อใช้งานหรือไม่ต่อ อ่ะ ตรงกลางไม่ได้ต่อใช้งานอะไรนะครับ เนี่ย เข้า เข้าตรงนี้ เข้าขดขาที่หนึ่ง ออกขาสาม ตรงนี้นะครับ ออกมาก็เข้าที่ power MOSFET นะครับ เข้าขากลางตรงนี้ ก็รอ switching อยู่นะครับ รอตัวนี้สวิตช์นะ ตัวนี้รออะไร ตัวนี้ก็รอ ไอ ซี ตัวนี้ครับ รอ ไอ ซี ยู ซี สามแปดสี่ห้า นะครับ ซึ่งผมเดี๋ยวผมก็จะใส่ไอ้เจ้าตัว ซ็อกเก็ตก่อนนะครับ สามแปดสี่ห้า ก็เป็นตัวนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะ ก็จะมีกระบวนการขั้นตอนวิธีการอีกต่อๆไปนะครับ แล้วก็ตัวไหนอีกตัวตัวต้านทานนะครับ ต้านทานรีเลย์ ก็เปลี่ยนเปลี่ยนหมดเลย น่าจะประมาณนี้แหละครับ มาดูด้านหลังครับคราวนี้ ด้านหลังก็จะมี อ่า ตัวนี้เป็นไดโอดครับ เบอร์ แอล สี่สี่ นะ เป็นไดโอดสองตัวนะครับ สองตัวหมุนกลับคนละคนละทิศคนละทางนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดวงจรไดเป็นวงจรเกตไดเขานะครับ อันนี้ก็หายไป ก็ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น ยี่สิบสอง โอห์ม ยี่สิบสอง โอห์ม ยี่สิบสอง โอห์ม ตัวนี้ก็จะเป็น ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง เค นะครับ ประมาณนี้นะ ค่อนข้างจะหายากอยู่นะครับ ก็สั่งซื้อเป็นจุด อ่า สั่งซื้อไปนะครับ เนี่ย หนึ่งจุดสอง เค นะครับ อ่า ตัวนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เค อ่า ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับ อ่ะ มองไม่ค่อยเห็นนะ เนี่ย ศูนย์จุดเก้าเก้า ก็ หนึ่ง เค นะครับ หนึ่ง เค แล้วก็ R ตัวนี้ก็ หนึ่งจุดสอง เค อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะรวบรวม รวบรวมเสร็จแล้วก็จะประกอบนะครับ ประกอบ ก็จะเป็นยังไง เราก็ ก็มีหนังสืออยู่ เนี่ย เขาที่เขาเก็บค่าตรงนี้ไว้นะครับ ค่าต่างๆนะ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เหลือ capacitor ที่ผมไม่มีนะ หนึ่งศูนย์สี่ แล้วก็ สี่เจ็ดศูนย์ นะครับ สองค่านี้นะครับ ที่มีคนถอดออกไปก่อนแล้วนะครับ เนี่ย ประมาณนี้นะ ค่าอยู่ตรงไหนคราวนี้ ก็ค่าตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ เนี่ย ตัวนี้หนึ่งตัวหายไป ตัวไหนอีกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันตัวไหนนะครับ ก็จะพยายามศึกษาวิธีการนะครับ วิธีการที่จะ อ่า เทสบอร์ดตัวนี้อะไรยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะประกอบให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ขาดเหลืออะไรตัวไหนก็เดี๋ยวก็จะ หาอีกทีนึงนะครับ เราก็มาเจอกันในตอนที่ประกอบอะไรเรียบร้อยแล้วนะ